มาต่อกันที่ข้อ 10 นะครับเขาบอกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทำมุมกดนะครับ สมมุติว่านี่คือเครื่องบินนะครับ ทิ้งนะครับเป็นมุมกด มุมกดผมขอเขียนแบบนี้แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายมุมกดตรงนี้ ก็คือ 37 องศานะครับ กับแนวระดับนะครับ ทิ้งระเบิด มีความเร็วต้นนะครับ u ก็คือ 50 ตรงนี้ก็เป็น u cos นะครับ u cos 37 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 50 คูณ 4 ส่วน 5 นะครับ ก็คือ 40 นั่นเอง นะครับ ตรงนี้ได้ 40 นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น u sin 37 เท่ากับ 50 คูณ 3 ส่วน 5 ตัดกันนะครับ ได้ 30 ความเร็วของ แกน y คือ 30 นะครับ เราก็มาคำนวณนะครับว่าพอเครื่องบินเนี่ยทิ้งระเบิดปุ๊บ ในส่วนของแกน x เนี่ย ระยะทางเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ในส่วนของแกน x คำนวณเลยครับ หาเวลาก่อนนะครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลัง2 s นี่ความสูงคือเท่าไหร่ครับ ความสูงของเครื่องบินก็คือ 200 เมตรครับ200 เมตรนะครับ 200 u ก็คือ 30 คูณ t บวก 5 บวก 5 t กำลัง2นะครับ ทีนี้เอา 5 ตัดนะครับ 5 ตัด 5 ตัดก็จะเป็น t กำลัง2นะครับ เอา 5 ตัดตรงนี้นะครับ ทีนี้เอา 5 ตัดตรงนี้ก็จะเป็นบวก 6t ครับ 200 ตรงนี้นะครับ 200 ตรงนี้โยนมานะครับ เอา 5 ตัดนะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับลบ 40 ตรงนี้เป็น 0 นะครับ แยก factor ครับ ก็จะเป็น t ลบ หรือบวกครับ บวก 10 ครับ แล้วก็ t ลบ 4 ครับ ดังนั้น t ก็จะมีค่าเท่ากับลบ 10 แล้วก็ 4 แต่เวลาเป็นลบไม่ได้นะครับ ต้องเอาเป็นบวก แสดงว่าในการเคลื่อนที่ของลูกระเบิดลูกนี้ใช้เวลาทั้งหมดก็คือ 4 วิครับ โอเค เราก็มาคำนวณนะครับว่าในส่วนของแกน x นะครับ ทีนี้ ลูกระเบิดลูกนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางในแกน x เท่าไหร่นะครับนี่เป็นเครื่องบินนะครับ ยิงลงมาปั๊บนี่เนี่ย ตรงนี้ก็มาคำนวณ sx sx เท่ากับ u ในส่วนของแกน x คือความเร็วเท่าไหร่ครับ ความเร็ว 40 นะครับ 40 ที่เราหาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ 40 40 คูณกับ 4 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 160 เมตร สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องบินเริ่มปล่อย แล้วก็ลูกกระสุนมาตกตรงนี้นะครับ เป็นระยะทางทั้งหมดก็คือ 160 เมตร อ่ะเรามาดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่ายังไง โจทย์บอกว่า รถถังที่วิ่งสวนมาด้วยความเร็ว 20อ่ะรถถังวิ่งมาด้วยความเร็ว 20 นะครับอ่ะ แสดงว่ารถถังต้องวิ่งมาจากทางนี้ วิ่งสวนนะครับ ด้วยความเร็ว 20 แล้วก็มาประจวบเหมาะตรงนี้พอดีนะครับ S รถถังนะครับจะเท่ากับ U คูณด้วย 4 ครับ เพราะว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดใช้เวลา 4 รถถังก็เคลื่อนที่มานะครับ โดยใช้เวลา 4 วิเช่นเดียวกันนะครับ ก็แสดงว่ารถถังวิ่งระยะทางเป็น 80 เมตร ทีนี้โจทย์ต้องการอะไรครับ โจทย์เขาบอกว่า นักบินจะต้องปล่อยระเบิดนะครับ ห่างจากรถถังเนี่ยเท่าไหร่ แสดงว่าเราเริ่มปล่อยตรงไหนครับ ปล่อยระเบิด ปล่อยตรงนี้นะครับ ปล่อยตรงนี้ แล้วก็รถถังวิ่งเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็เอาเท่าไหร่ครับ เอา 60 เอา 160 นะครับ มาบวกกับ 80 ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 240 เมตรครับ